นะ มากันอีกเช่นเคย กับการไขปริศนาเรื่องการสมัครงานนะ ว่า <coughs> ทำไมถึงมีคนกล้าๆกลัวๆหรือว่าคนทำงานจากระบบหายไปนะ โดยในเนื้อหานี้นะเป็นประสบการณ์ตรงและมีการคาดการณ์รวมไปด้วยพูดง่ายๆมีการเดาด้วยนะ มาผสมผสานกันนะ ลองฟังก่อนนะ <coughs> ทีนี้เราจะเริ่มจากเวลาไปสมัครแล้วกันนะ คือแบบจบมาหมาดๆคือพร้อมและบริษัทอะไรก็ได้นะ เอกสารมีหมด ไปสมัครเสร็จ เขาก็ถามนู่นถามนี่สอบสัมภาษณ์ ทุกอย่างเหมือนดีเป๊ะ ทุกอย่างเหมือนได้ เสร็จแล้วประโยคเด็ดคนรับสมัครประโยคเด็ด เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปคำถามในใจเพื่อ เพราะเขามีคนที่รอสัมภาษณ์อีกเยอะ เขามีในมือเนี่ยโอ้ยแน่น เขาก็จะคัดคนนะ <coughs> อาจจะฟังดูปกติ แต่ว่าถ้าเรามองกันตามจริงนะ คุณสมบัติลักษณะ การทำงานสาขา คือตั้งแต่ที่เรียกมาแล้ว อะไรสักอย่างไม่ตรงสักอย่างเลย เอามาทำไมก็เห็นอยู่แล้ว ชัดเจน ไอคนนี้ไม่เอา จะเอาเอกสารเข้าฟรีนะก็เห็นประกาศแล้วในคุณสมบัติ เท่านี้เท่านี้จบมาด้านนี้ด้านนี้อะไรอย่างนี้ เรียกเขาไปทำไม เขาเสียเวลาแล้ว <coughs> เขาเรียกว่าความเฟลในใจคือมันเฟลแล้วแบบว่า บริษัทต่อไปก็ไม่มั่นใจแล้วอะพอมันเกิดแผลในใจ แผลในใจ 3-4 บริษัท หรือว่าคือต้องใช้คำว่าเอกสารเป็นรีมไปว่อนไว้หลายๆบริษัท ความรู้สึกจะเป็นยังไงครับลองเป็นตัวคุณเองอ่ะ เดินทางเสียค่ารถไปเป็นพันอ่ะ ทุกๆบริษัทรู้สึกเฟลไหมอ่ะ บริษัทตั้งเยอะแยะ แต่ไม่เอาเลย จบมาทำไมก่อน ความรู้สึกแบบช็อกซีนีม่าแล้วอ่ะ หน้าตาแบบ กล้องแสงมุมกล้องปรับไม่ทัน <laughs> มันไม่ได้แล้วอ่ะ นะ จิตตกไปแล้วนะ และยังไม่ใช่แค่นั้น เขาเรียกว่า ความคิดในใจก็คือแบบ อะไรก็ได้แหละแม่บ้านหรือพ่อบ้านก็เอาแล้ว ยื่นสมัครไปเลยมั่วเลยทีนี้ ตำแหน่งอะไรมั่วแล้วตอนนี้ คือคิดอะไรออกมั่วขึ้นมา จนกระทั่ง มีบริษัทแบบใจดีใจดี เคลมตัวไปใช้คำว่าเคลม เงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตกลงกัน คือสมัยนั้นเขาโม้ไว้นะ แต่ให้จริงๆ ถ้าหักโน่นหักนี่ 10,500 หักหมดแล้ว เหลือ 10,500 ดีกว่าไอ้นั้น 9,000 กว่าเพิ่มมากระปี๊ดหนึ่ง ยื่นวุฒิปริญญาเพิ่มมานิดนึง เนี่ยหักค่าโน่นค่านี้แม้กระทั่งภาษีเนี่ยหักหมดแล้ว มันจะมีเสื้อฟอร์มเสื้ออะไรคือมันหักเยอะนะ ประกันสังคมอีกใช่ไหมคือแบบหักไปแล้ว เท่านั้นแหละประมาณ10,000ทำไปเพื่ออะไรนะ แต่แล้วพอทำไปก็จะมีเริ่ม เรื่องที่มันตีนู่นตีนี่ไอ้นั่นไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตีไปเรื่อยๆ คือคนก็จะนึกว่าอ๋อทำไปแล้วเนาะ เป็นเดือนเป็นปีเดือนแรกครับ งงกันเป็นไก่ตาแตก เดือนแรก ตำหนิขนาดนี้เอาใบลาออกมาให้กูเลย มึงบ้าหรือเปล่า ตียังกับทำงานมาเป็นปี เดือนแรกยังไม่รู้อะไรเลย กาจัดหนัก ไม่มีตังจ้างหรือจะยึดเอกสารบอกตรงๆ เอาค่าถ่ายเอกสารมาด้วย เห็นไหมครับ บริษัทเขา ทำอย่างนี้ไว้ คนที่เขาตั้งใจจริงหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไร ไปเปิดร้านเองดีกว่าถ้าจะมาขนาดนี้ มีความหวาดกลัวมีความแบบว่า อะไรเงี้ย นะ และอุปสรรคยังไม่ใช่แค่นั้นครับผมโอ้โหเรื่องยังไม่จบยังมีตอนพีคครับ เนี่ย เพื่อนร่วมงานที่เด็ด ขัดแข้งขัดขา เขาเรียกว่า อันเนี้ย งานของไอ้คนโน้นเอามาให้แกทำอันนี้เรื่องจริงครับ อันนี้ตอนพีคเลย ทำโอฟรีนะทำโอฟรีคืออะไรไม่ได้ค่าโอแต่ให้อยู่ดึกดื่นเพื่ออะไร นี่ครับโอ้โห จะไปฟ้องใครอ่ะไม่ได้ลงเวลาไว้เวลาฟ้องปุ๊บอ้าว แย่แล้วชิปแล้ว เห็นไหมครับ สมัยนั้นไม่มีปัญญาซื้อโทรศัพท์มือถือแพงๆมาถ่ายรูปบอก ตัวเราเองอยู่ตรงนี้เวลานี้นะครับโอ้แต่ไม่ได้ค่าโอ บอกใครอ่ะ แต่ยังไม่ใช่แค่นั้น ที่เด็ดเพื่อนร่วมงาน คือมันนึกว่าได้ 15,000 คือไอ้เพื่อนร่วมงานนึกเอาเอง มันนึกเสร็จปุ๊บมันบอกว่าอ๋อ จะชวนจะไปดื่ม ไปต่อ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็ สั่งมาเยอะแยะเสร็จแล้ว มันก็ให้เราออก นั่น ภาษีสังคม โอ้โห เงินเดือนแม่งน้อยอยู่แล้ว ยังมาโดนไอ้พวกนี้ไถตังอีก ยิ่งกว่ามาเฟีย มาไถคนอื่นเขาอีก งานหนักเงินน้อย แถมยังแบบว่าโดนไถโดยแก๊งมาเฟียอีกโอ้โห my god อันนี้ยังไม่ใช่ทีเด็ดนะ ยังมีเด็ดกว่านี้อีก ก็คือ บริษัทนี่ คือมันมีคนในตำแหน่งอันนั้นอยู่แล้ว แต่ว่ามาให้เราทำแทน เสร็จแล้วเนี่ย ไอคนนั้นก็นั่งเฉยๆอ้าว จ้างคนนั้นมาทำไม เงินเดือนมันเยอะกว่าด้วยนะ เนี่ย เอาเป็นแบบว่าสมมติแล้วกันเดี๋ยวตีกันเปล่าๆสมมติ ตำแหน่ง ขับรถ ซื้อของนู่นนี่ ให้เราเนี่ย ขับแทนในคนนี้ ไปซื้อของไอ้คนนี้แล้วออกตังไปก่อน เพื่ออะไรถ้าซื้อมาผิดแล้วก็ซวยดิใช่ไหมครับ ทีเด็ดของทีเด็ดโอ้โห แล้วไม่ใช่แค่นั้นค่าคงค่าข้าว เวลาไปทำตรงโน้นต้องออกเอง โอ้ my god โอ้ราคาข้าว มันไม่ธรรมดานะครับผม โดยเฉพาะถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในห้าง ขายของหรืออะไรเงี้ย หนักเลยครับ ได้ไหมครับ ปัญหามันเยอะไม่พอ บ้านก็ไกลไกลค่าลงค่ารถ ก็ยังไม่มีฮะ อยากจะนั่งต่อเดียวไปรถเมล์ รถเมล์ก็ปัญหามันเยอะ นะ เดี๋ยวไปสมมติว่าจากสุดสาย เท่านี้บางทีมันก็ไปแค่นี้ คือไปไม่ถึง ก็ต้องนั่งหลายๆต่ออีก ตังค่าใช้จ่ายก็เพิ่มไปเรื่อยๆยังไม่พอ บ้านยังต้องเช่าด้วย อันนี้ตัวหนักเลยครับ ค่าเช่า